วิกกี้ พีมนต์ญา เผยชีวิตสุดสมถะพาลูกทำสิ่งนี้ติดดินมากๆ อีกครอบครัวดาราที่ติดดินมากๆสำหรับครอบครัวของพระเอกดัง เวียร์ ศุกลวัฒน์และภรรยาสาวคนสวยนอกวงการ วิกกี้ พีมนต์ญา พร้อมด้วยลูกสาว1คน น้องวิริน เราจะได้เห็นโมเมนต์ครอบครัวน่ารักน่ารักอยู่บ่อยครั้งผ่านทางโซเชียล ทุกคนต่างชื่นชมการเลี้ยงลูก พากันใช้ชีวิตเรียบง่ายติดดินสุดๆล่าสุดสาววิกกี้ได้โพสต์อินสตาแกรมเผยภาพน้องวิรินแต่งตัวเข้าสวนกับคุณแม่ พร้อมกับแคปชั่นระบุว่า มื้อเช้านี้สตาร์ทมอไซค์แว้นไปเก็บกล้วยมาแจกเพื่อนบ้านค่ะ พี่ๆแฟนคลับต่างก็แห่กันกดไลค์ให้กับความเท่ และก็เอ็นดูความน่ารักนี้ขึ้นเป็นจำนวนมาก พร้อมทั้งยันชื่นชมคุณพ่อคุณแม่ที่พาลูกใช้ชีวิตสุดสมถะ แม้จะโด่งดังมีชื่อเสียงมากๆก็ตาม บอกเลยว่าครอบครัวนี้มีแต่รอยยิ้มค่ะ ก็ขอให้มีความสุขแบบนี้ตลอดไปนะคะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ